นี่ก็ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วจ้ะ อาจจะสั่นหน่อยจ้ะรถกระโดด นี่นะจ๊ะพี่น้อง วิวทิวทัศน์ตอนที่เราค่อยมาดูแสงเหนือนักท่องเที่ยวขึ้นมาหลายตรงนี้ อ่าฮะเนี่ยไปลากกินรถนั่นจ้ะฮะ เป่าหิมะ ให้ดูใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะไภ้นอร์เวย์เด้อจ้าตอนนี้ย่าดาวก็จะมุ่งหน้าไปฝั่งไอ้อีกฝั่งหนึ่งที่มาตกปลาสบานี่แหละจ้ะ ก็เลยจะมาดูไอ้มองที่ว่าไปดูแสงเหนือกลางคืนวันนั้นถ่ายไม่ติดวันนี้ยายเลยพาขับรถเล่น ออกมาสูดอากาศละกันเด้อจ้ะพี่น้องหิมะตกนานหลายก็เหงาเนาะ นี่จะคือบรรยากาศมาฝั่งอันนี้ฟินนาวิกจ้ะฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่เวลามีแสงเหนือนักท่องเที่ยวส่วนมากก็จะพากันมาแถบนี้จะมัน เป็นที่คนไม่ไปไกลนะถ้าเห็นแสงเหนือขึ้นแถวเมืองเกาะในเมืองทรุมเซอร์เขาสมัครก็จะมาทางนี้ ปีที่แล้วย่าดาวก็มาทางนี้แหละจ้ะ ปีนี้ก็มาที่ว่าถ่ายแสงเหนือไม่ติดแหละพี่น้อง แต่นี่วันนี้ย่าดาวมากวันโอ้ดู ก็ทำฝนเทียมนี่ <laughs> นี่จ้ะ จรวด สวยนะจ๊ะเนาะ จรวดทำไอ้ สวยจ้ะพี่น้องไปดูโอ้นี่ นี่จ้ะยายก็จะขึ้นเป็นเขาปัจจุบันนะก็มานู่นแหละจ้ะจะได้เห็นนั่นแหละ ที่ไปดูวิวทิวทัศน์จักหน้อยออกมาสูดอากาศสองเท่า นี่ทางเลี้ยวแล้ว ที่ไปทางนี้อีกนิดนึงที่ว่าไปดูแสงเหนือตั้งบ่อนไกลเมถนนใหญ่จ้ะแต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวมานี่คือจะไปดูบ่อนที่ว่า ย่าขึ้นไปบนยอดเขาเราถ่ายไม่ติดพี่น้องนี่แหละจ้ะ วันนี้ย่าดาวจะขึ้นมาดูกลางวันแต่แสงเหนือยังไม่ขึ้นเด้อจ้ะแต่ว่าเยอะมาดูสถานการณ์ไว้ก่อน ประมาณนี้จ้ะ นี่ก็ขึ้นมาบนยอดเขาแล้วจ้ะ อาจจะสั่นหน่อยจ้ะรถกระโดด นี่นะจ้ะพี่น้อง วิวทิวทัศน์ตอนที่เราค่อยมาดูแสงเหนือนักท่องเที่ยวขึ้นมาหลายตรงนี้ นี่ยังไม่ถึงดอกหนาจ้ะ เป็นแต่หิมะแต่อะไรเต็มเลยนะ ดูฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้จ้ะ แสงเอตะวันสอดมานี่ วิวสวยๆเลย แต่ว่ากระรถกระแทกกระทำสั่นหน่อย <laughs> ตอนนี้เราก็ลงมออีกแล้ว ว่าจะขึ้นยอดเขาได้เนาะขึ้นมาเลยลงมาเลย จะวิวสวยๆเลยเก เอาจรวดนี่ก็กลัวจะไม่ได้เขากล้องมา เขากล้องอีกกันได้ จะสวยมาก เหมือนในหนังฝรั่งไหมพี่น้อง จ้ะ วิวมันเหมือนในหนังฝรั่งไหม ไปไหนทีมาลอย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  จ้ะ มาชนหิมะเขาภูเขาหิมะแล้ว นี่คือภูเขาหิมะตอนช่วงนี้ มีนาละจ้ะยังหิมะยังเต็มอยู่เหมือนเดิม นี่แหละ เราจะขึ้นมาดูจุดชมวิวอีกทีหนึ่งมาดูแสงบอลที่เขามาดูแสงเหนือกันช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าร้อนก็มีคนปีนเขาขึ้นมาจ้ะ วิวสวยๆเลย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  รถกระแทกกระทับหลาย เอ้ย ดูตั้งนานก็สวยเลยพี่น้องตั้งนานก็สวยเนาะจ้ะเนาะ วิวทิวทัศน์ เมืองนอกเมืองนาชีวิตเมียฝรั่งในต่างประเทศพี่น้องเอ้ยใช่ชีวิต เขาอยู่ได้ไหมเราก็ อยู่ได้แหละจ้ะเขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้ ตามภาษานะจ๊ะเนาะนี่โชเฟอร์ จ้ะดูวิวข้างหน้ากันต่อจ้ะ โอ้ย ถนนลื่นเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีเริ่มมีแดดวันนี้ หลังจากหิมะตก2 อาทิตย์ติดกันแหละ ปีนี้ผิดแปลกจ้ะ เพราะว่าปกติ ก่อนสิปีใหม่นี่หิมะจะหลาย แต่มันไม่หลายดิปีที่แล้วก่อนจะถึงปีใหม่ พอหลังปีใหม่มาแล้วช่วงปีใหม่มานี่โอ้โหที่นี่เต็มเลย จ้ะพี่น้องดูดังจ้ะ ไว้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  สวยนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ให้ดู ว่าทางนั้นดูทางนั้นทางนั้นเริ่มมีรถจอดจ้ะ ถึงแล้วจ้ะ รถจอดอยู่นั่น รถนักท่องเที่ยวจอดเพราะมันจะขึ้นไปสูงสุดไม่ได้ปกติถ้ามันไม่นั่นจีก็ขับขึ้นไปสูงสุดได้ แต่วันนี้เขาไปขึ้น คือจะมีรถคนเก็บหิมะก็เลยจอดตรงนั้น นี่จ้ะพี่น้องดูทางเดิน วิวสวยเนาะจ้า คันโกปุชิทูนะ อันนั้นเด้นั่นไอ้วันอีกสั้น นี่หนองน้ำจ้ะพี่น้องหนองน้ำกลายเป็นหิมะหมดเลยจ้ะ นี่คือหนองน้ำจืดเด้อจ้ะ เห็นนี่ รถมาดูดึงรถเข้ามาทำงานดึงมาจอดรถเกกหิมะหิมะ ทำตั้งวันไม่ไปจะทำตั้งวันก็มีทางท่าเรือเฟอร์รี่ที่ตอนย่าดาวทำคลิปปีที่แล้วที่ว่าไปส่งเพื่อนกันนั่งเรือไปอีกเที่ยวอีกเนี่ยจ้ะ ทำตั้งนั้น แต่วันนี้เราไม่ข้ามรถทำไปจ้ะเราจะอยู่เรือเลาะนี่ รถก็มาจอดนั่นแหละจ้ะจะไปทางไหนกัน อ๋อมัน กดปิดเลย อ่าฮะเดี๋ยวไปลากกินรถนั่นจ้ะฮะ เป่าหิมะ ให้ดูใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะรถเกตหิมะ เอ้นั่นหิมะจ้ะ ทำทางเข้าไปเดี๋ยวพี่น้องฮะ นี่ประมาณนี้จ้ะ ทำทางรถไปจอดขึ้นข้างบนนู่นไงปกตินั่น วันนี้ย่าดาวก็มาถึงจุดชมวิวแล้วพี่น้อง จ้ะดูรถเกตเสียงอาจจะเสียงดังหน่อยจ้ะรถเกตหิมะ จ้ะ รถก็เกตหิมะ บรรยากาศ สวยๆเลยจ้ะ พอมีโดรนมาเล่นพร้อม สวยนะจ๊ะเนาะเดินนี่ก็ต้องระวังนะเด้อจ้ะไม่ใช่ไม่ระวัง มีโดรนมาเล่นพร้อม สวยมากจ้ะวิวทิวทัศน์ดูทางหน้าดีกว่ามั้ง จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะดูก็ทำแสงนี่ก็สวยนู่นละ รถจรวดมันนั่น สวยนะจ๊ะเนาะรถเกตหิมะ เป่าเขาเรียกอะไร ตักหิมะเป่าหิมะออก จ้ะดูใกล้ๆดู นี่จ้ะ หนาว หนาวคักพี่น้อง คักหนักแน่เนาะ นู่นจ้ะเด็กน้อยก็มาเล่น เอาโดรนมาเล่นเห็นไหมพี่น้องไกลๆนั่นจ้ะ เด้อ ลากเห็น นี่จ้ะ บรรยากาศนี่ พี่น้อง อุ้ยหนาวหนาวหนาวอย่างหนาวเนี่ยมาดูคนจุดชมวิวก็ดูแสงเหนือกันจ้ะนี่แหละ ประมาณนี้แหละ หนาวคักหนาวแน่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ บรรยากาศ หนาว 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 เชื่อเลยยับเป็นเลย หนาว เออ อันซิตี้มีนเบสอ่ะ หนาวหมดพี่น้อง ไม่ได้ใส่ถุงมือดาวจ้ะ เย็นเลยเยือกแค่มาดูเฉยๆเนี่ย บอนมาดูแสงเหนือวันนั้นที่ว่าย่าดาวถ่ายไม่ติด มันก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ นั่งรถก็หนาว ตอนนี้ย่ามานั่งในรถแล้วพี่น้อง มันหนาวหลาย หนาวคักหนาวแน่ อุ้ย ดูเนาะจ้ะข้างนอกน่ะ นี่จ้ะคือหนองน้ำจืดที่ว่าอยู่นั่น นี่แหละจ้ะ ประมาณนี้จ้ะ ตอนนี้กลายเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะไปหมดอะ เพราะน้ำมันจืดจ้ะ พอถูกความหนาวก็จะเป็นน้ำแข็ง แต่ข้างบนนี่เป็นหิมะ แต่ข้างใต้น่ะเป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ นี่ที่ประมาณนี้แหละ นี่แหละ โอเคจ้ะ ตอนนี้ย่าดาวก็มุ่งหน้ากลับบ้านแล้วพี่น้อง หนาว เอามาให้ดูกัน พอได้นั่นเห็นกันเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศเนาะจ้ะ เดี๋ยวย่าจะถ่ายดูด้านหลัง นี่แหละจ้ะ คือบรรยากาศ ไล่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  นี่ จะให้ดู นี่จ้ะ น้ำทะเล นี่ใช่น้ำทะเล น้ำบนหนองน้ำตามไหล่เขาตามนั่น แล้วมันถูกน้ำก็เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งก็ไม่เล่นสกีก็เล่นได้ ไม่ต้องกลัวจมถ้าช่วงนี้ เล่นได้ตามสบายเลยจ้ะ แต่ถ้าหน้าร้อนแล้วก็เป็นหนองน้ำ ขาวโพลนไปหมดพี่น้องเอ้ย เรื่องรถต้องเกต รถเกตหิมะ ต้องรถเป่าหิมะ แล้วก็เล่นชีเล่นสกีก็มีพี่น้องขึ้นไปนะจ๊ะ ฝรั่งกลัวเข็ม แต่ฝรั่งไม่กลัวไอ้อันตรายด้วยพี่น้องเด้อ <laughs> ฝรั่งนี่กลัวเข็มจ้ะ Ikke sant, bestefar? Not folk ikke redd, ฝรั่ง folk ikke redd farlige ting, men redd for noen. <laughs> Ikke sant? <laughs> นี่จ้ะ ให้ดูสวยๆ แซวว่าคุณปู่อยู่ ภาพ เล่นสกีเล่นจีเต็มไปดอกไปทั่วไปเรื่อยเปื่อยไป ขาวคักเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละจ้ะ